อ้าว สวัสดีค่ะ ฮัลโหลเด็กๆ ได้ยินคุณครูเปล่า
ได้ยินค่ะ
โอเค ตอนนี้เราก็อยู่กันชั่วโมงที่สองเนาะของวันอังคารที่ สิบเก้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนาะ ก็ยังอยู่ที่เดิม อยู่ที่วิชาบูรณาการรอบรู้สู่ท้องถิ่น หน่วยการเรียนรู้ที่สอง ชื่อหน่วยว่าอะไร
โอ้ยโห
อ่า เราก็ยังอยู่กันที่หน่วยห้อยโหนโดนใจ อ่า เรามาดูกันดีกว่าว่าวันนี้ อ่า ชั่วโมงที่สองของวันนี้ อ่า เราจะเรียนเรื่องอะไรเอ่ย อ่า โอเค เราไปรู้จักกับชั่วโมงที่สิบกันเลยดีกว่าเนาะ ชั่วโมงที่สิบวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับประโยชน์ของใบมะพร้าว ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยเราเรียนเกี่ยวกับ อ่า เกี่ยวกับอะไร เรียนเกี่ยวกับอะไรเมื่อกี้ ประโยชน์ของอะไร
ประโยชน์ของมะพร้าว
อ่า ประโยชน์ในส่วนต่างๆของต้นมะพร้าวใช่ไหม ทีนี้เราจะมาเจาะลึกลงในส่วนของใบมะพร้าวเนาะ อ่า จุดประสงค์การเรียนรู้ อ่า ชั่วโมงนี้นะคะ หลังจากที่เราเรียนจบไปแล้วนักเรียนของคุณครูสามารถบอกถึงประโยชน์จากใบมะพร้าวได้ นักเรียนของคุณครูเนี่ยสามารถบอกได้ว่าใบมะพร้าวเนี่ยเอาไปทำประโยชน์อะไรได้บ้าง นอกจากที่เราเรียนในชั่วโมงที่แล้ว อ่า เดี๋ยวเราไปทบทวนความรู้เกี่ยวกับใบมะพร้าวกันก่อนเนาะ อ่ะ อันนี้เป็นภาพข้างบนหัวคุณครู นี่คือต้นมะพร้าวเนาะ นี่เป็นส่วนของยอดของมันก็จะเห็นว่ามีใบเนาะ อ่ะ เรามารู้จักลักษณะทั่วไปของใบมะพร้าวกันก่อนเนาะ ลักษณะทั่วไปของมันเนาะ ใบมะพร้าวเนี่ยจะประกอบ อ่า จะประกอบออกอยู่ตามส่วนของลำต้น อ่า ซึ่งประกอบไปด้วยก้านทาง ซึ่งมีขนาดใหญ่แล้วก็ยาวเหมือนในรูปเลย แล้วก็มีใบย่อย อ่า บนก้านทางอีกที ใบย่อยของมัน อ่า หนึ่งทางเนี่ยก็จะมีประมาณ สองร้อย ถึง สองร้อยห้าสิบ ใบด้วยกันใช่ไหม อ่า เราเรียนมาหรือยัง เรียนมาแล้วหรือยัง เรียนมาแล้วนะ อ่า อันนี้เป็นลักษณะของใบมะพร้าว อ้าว ต่อมา อ่า ต่อมาเรามารู้จักกับประโยชน์ของใบมะพร้าวเนาะ อ่า ใบมะพร้าวเนี่ยเป็นวัสดุที่คนทุกยุคทุกสมัยเนี่ยได้นำมาทำสิ่งของเครื่องใช้ อ่า สิ่งของเครื่องใช้เนี่ยมีมากมายเลย อ่า อ่า ใช้ทำอะไร อ่ ส่วนใบเนี่ยเราก็จะใช้สารอ่าเอามาใช้สารสารอะไรได้บ้าง ก็สารพวกภาชนะใส่ของชั่วคราวอ่ะทำไมถึงใส่ของได้แค่ชั่วคราว เพราะว่าใบมะพร้าวเนี่ยมันอ่ามันจะแห้งใช่ไหมลูก พอมันแห้งแล้วมันก็
มันไม่ได้อยู่ตลอดกาล
อ่า มันไม่ได้อยู่ตลอดกาลใช่ มันสามารถใช้ได้แค่ชั่วคราวนั่นเอง แล้วก็สามารถนำมาห่อขนมอ่าพวกห่อขนม ขนมอะไร ขนมห่ออ่ะหลากหลายมากมาย เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีเนาะอ่ะสามารถเอามาสานหมวกกันแดดอ่าสามารถใช้ได้ตลอดกาลไหมหมวกกันแดด จากใบมะพร้าวไม่ได้นะคะ เพราะว่าอ่ามันไม่สามารถอยู่ได้ตลอดกาลสามารถใช้ได้ชั่วคราวอ่าซึ่งตรงนี้ก็จะสามารถประหยัดอ่าประหยัดการใช้จ่ายในส่วนนี้ไปได้อ่าแล้วก็สามารถนำมาสานเป็นเครื่องเล่นเด็ก
กล่าว
เครื่องเล่นเด็กอย่างเช่นอะไร อย่างเช่นอะไรอ่าโมบายปลาตะเพียน อะไรอีก ตะกร้อ เคยเห็นตะกร้อไหม ที่สานจากใบมะพร้าวอ่า
เคยเห็นครับแต่ก็
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวเรามาดูรูปกันอีกทีนะว่ามันหน้าตาเป็นแบบไหนอ่ะแล้วก็สามารถนำมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ของที่ระลึกรูปสัตว์ต่างๆ ก็อย่างเช่นโมบายปลาตะเพียน ตั๊กแตนอ่าอะไรอีก ที่เราเห็นขายตามอ่าร้านหมูกระทะที่เขาจะถือมาขายอ่ะ เคยเห็นไหมริมทะเลอะไรพวกนี้
ดาว
อ่าเดี๋ยวเราไปดูรูปเพิ่มเติมเนาะในส่วนของอ่ารูปสัตว์ต่างๆอ่าแล้วก็สามารถนำมาทำเครื่องประดับนะแล้วก็เอามาทำไม้กวาด ไม้กวาดก็เหมือนในรูปเลยอ่าแล้วก็สามารถนำมาทำพวกกระเช้า กระจาดอ่าและก็ที่มุงหลังคาอ่าหรือว่าพวกตะกร้าอ่าเป็นต้นเนาะซึ่งสิ่งที่คุณครูพูดมาทั้งหมดเนี่ยเป็นงานฝีมือทั้งหมดเลย นักเรียนรู้ไหมว่าสิ่งที่คุณครูพูดมาทำไมมันถึงเป็นงานฝีมือ
เพราะว่าเขาทำเองกับมือ
เขาทำเองกับมือ
เออเก่งมาก
เพราะเขาทำเองกับ
เพราะว่าเขาทำเองกับมืออ่าพวกงานฝีมือก็คืองานที่เราอ่าทำเองทำขึ้นกับมือของเรานี่แหละอ่าไม่ได้ใช้
มือ มือ
อุปกรณ์อื่นเข้ามาแทรกเนาะมันก็เลยเป็นงานฝีมืออ่า
งานฝีมือตามชื่อเลยทำ
ทีนี้ เดี๋ยวเราไปดูอ่ะพวกงานฝีมือต่างๆจากใบมะพร้าวกันเนาะว่ามีอะไรบ้างวันนี้ครูเนตรเอาอะไรมาให้ดูบ้างอ่ะที่ที่อยู่บนหัวนี่ก็คืออ่ะนี่ก็คืองานจากใบมะพร้าวทั้งหมดเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเพิ่มเติมในภาพใหญ่เนาะอ่ะอันนี้เป็นหมวกสานจากใบมะพร้าวเนาะอ่าเป็นงานฝีมือสวยไหม สวยไหมลูก
สวยครับ
สวยใช่ไหมอ่า
สวยสวยค่ะ
อ่า ใช้ความปราณีตด้วย อ่า กว่าจะได้มาแต่ละใบไม่ใช่เรื่องง่ายเลย อ่า ต่อมาทำเป็นที่ใส่ของ นี่ นี่ ที่วางของหรือว่าวางดอกไม้ หรือว่าวางอะไรได้บ้าง ผลไม้ พวกนี้
เคยไปร้านที่เขาขายขนมหวานเขาใช้อันเนี้ยใส่ขนมชั้น
อ่า ใส่ขนมด้วยใช่ไหม อ่า เนี่ยลดโลกร้อนได้ด้วย นี่ นี่เอาไว้วางของ วางขนม วางอาหารได้หมดเลย นี่
เอาไปห่อตะกู้ก็ได้นะ
นี่ อ่า นี่ สวยไหม
ตะกร้าสวยมากเลย
อ่า
หนูว่าน่าจะทำนานนะ
นี่ อ่า ถ้าทำเป็นใช้เวลาไม่นาน อันนี้เอาไว้วางดินสอปากกาได้ อ่า
อู้สวยงาม
สวยงาม นี่เอามาทำเป็นกล่องของขวัญก็ได้ นี่ลดโลกร้อนด้วย
เป็น
ไม่ใช้ อ่า
สวย
ไม่ทำลายธรรมชาติเนาะ อ่า นี่เป็นส่วนของกล่องของขวัญ อ่า รูปสัตว์ต่างๆ นี่ใครเคยเห็น
อะไรอ่ะ
กุ้งไงไม่รู้จักเหรอกุ้งกุ้ง
อันนี้ กุ้ง กุ้ง
กุ้ง
อ่า กุ้งจากใบมะพร้าว อ่า
กุ้งผสมปลา
นี่มีปลา มีอะไรอะตัวกุ้ง
ปลาตะเพียน
อ่า มีปลาตะเพียน
มีปลามีกุ้ง มีหอย
อ่า
อยากกินปลา
ใช่ใช่ใช่ เนี่ยเป็นของที่ระลึกได้
ตัวแมลง
นี่ นี่ ไอ้เต้าตั๊กกะแตน
ตั๊กแตน
อ่า ใบมะพร้าวนี่มันทำได้หลายอย่างมากเลยเนาะ อ่า
เรียก
นี่ตะกร้อ
สี่เหลี่ยม
นี่เขาเอาไว้เตะเล่น
เออ
พอสานเสร็จแล้วก็เอามาไว้อ่าทำเป็นตะกร้อ
ครูใบมะพร้าวเอาไว้ห่อหมกได้
แบบแกทำ
อ่า นี่ นี่เขาเอามาสานเป็น
อุ้ยสวย
อ่า ในงาน
โอ้สะอาดเลย
ในงานบุญงานเทศกาลต่างๆ
อันนี้เราเคยเห็น
เคยเห็นใช่ไหม อ่า มีหลายอันนี่
มันเป็นรูปดอกบัว
ดูงานแต่งสิ ใช้ใบมะพร้าวทำ
โอ้
ใช้เยอะนะ
อลังการงานสร้างมากเลย ซุ้มประตู
งานแต่ง
เออ
น่าจะใช้เยอะนะ
นี่ อันนี้ตัวอะไรอ่ะ
งานแต่งสวยจังน่าจะใช่
นี่
มังกร
มังกรเหรอ นี่ก็ทำจากใบมะพร้าวเหมือนกัน
พญานาคพญานาค
พญานาคใช่ไหม
เหมือนมังกรเลย
นี่ก็ทำจากใบมะพร้าวเหมือนกัน
โตพอดี
อ้าว อันนี้ก็เป็นงานฝีมือในส่วนของใบมันเนาะ อ้าว ต่อมาเรามาดู อ่า ที่เขาเอาไปทำอาหารกันบ้าง เขาเอาไปห่ออะไรเอ่ย อ้าว ใครเคยกิน นี่ขนมอะไรเอ่ย
ไม่เคยกินอ่ะไม่เคย
เคยไม่เคย
ไม่เคยเห็น
เออ เขาเรียกขนมอะไรบอกคุณครูหน่อย
ไม่เคยเห็นก็ไม่เคยกินด้วย ครับเอาเอาไป เอาไป
อะไรนะครับ
มีไอ้ใส่เป็น ไม่ได้ยินนะคะเพื่อน ผมเคยได้ยินน่ะ
เคยกินใช่ไหม
ครูเอาไปข้าวเหนียว
ผมจำชื่อมันไม่ได้
อร่อยไหม
หนูไม่รู้จักอะไรเลยว่ามันคืออะไร
เหนียวย่างก็ได้นะครูข้าวเหนียวย่าง
ผมจำรสชาติมันไม่ได้
อ่าเดี๋ยววันหลังค่อยไปซื้อกินใหม่จะได้จำได้แล้วก็มาบอกคุณครูด้วยนะว่ารสชาติเป็นยังไง อ่ะชิ้นต่อไปชิ้นต่อไป
มันมีแต่ข้าวเหนียวปิ้ง
เหนียวย่าง
ข้าวเหนียวย่าง
อ่ะอันนี้ใครเคยกิน อันนี้ใครเคยกิน เนี่ยใบของมะพร้าวสามารถเอามาห่อ
หนูเคย
อันนี้เคยกิน
ขนมห่อ อาหารได้หลายอย่าง
มีข้าวเหนียวก็มีไส้อะไรทั้งหมดเลย
อ่า
ของครูเรียกอะไรนะ
นี่ก็มีส่วนของใบมะพร้าวนะ
ชอบไส้ถั่วเหลือง
เห็นไหม
อ๋อ
โอ้
อ๋อ
เคยกินไหม
เคย
แม้พอเห็นอันเคยกินเนี่ยเคยใหญ่เลยนะ
เคยกิน
เอออร่อยไหม อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยใช่ไหม
อร่อย
เห็นใบมะพร้าวไหมลูก เห็นใบมะพร้าวไหม
เย้
อ่า เห็นใช่ไหม นี่แหละประโยชน์ของมันเยอะแยะ
เห็นครับ
นี่ชิ้นต่อมา เคยเห็นไหม
ข้าวเหนียวย่าง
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 อ่า
ข้าวเหนียวย่างหนูชอบกินหนูชอบกิน
ชอบมากๆเลยข้าวต้มมัด
นี่ เอามาสานเป็นรูปหอยแล้วข้างในก็เป็นขนม อ่า สวยงาม
สวยสวยงาม
มองไม่ออก
อ่า
ข้าวต้มมัดก็
สวยงาม
เหนียวย่าง
ทานทีนี่คือต้องเริ่มใหม่เลย
อ่า เนี่ย สวยไหม สีสีสันก็สวย
สวย เหมือนเขาเอามาเคลือบอะไรบางอย่าง
นี่ เขาเรียกเมื่อก่อนมันเป็นข้าวต้มมัดเนาะ ซึ่งเขาเอามาแปรรูปเอามาทำใหม่ อ่า คิดคิดค้นขึ้นใหม่ อ่า เขาก็จะเรียกว่าข้าวต้มมัดออกพรรษา
ครู
นี่
อยากกินนมลูกสวยงาม
ข้าวต้มมัดออกพรรษานะคะ อ่า อันนี้เป็นรูปอะไรอ่ะ
ครูถ้า
รูปไก่ใช่ไหม
ถ้าเขา ข้าว
รูปไก่ไหม
ข้าวต้มมัดออก
อ่า อีกชื่อหนึ่งของมันคือข้าวต้มมัดตัวนี้เขาเรียกว่า อ่า ข้าวต้มลูกโยน อ่า อีกชื่อหนึ่งของมัน
อยากกินนม
ข้าวต้มลูกโยนโอ้โหลูกโยน
อ่า ส่วนในส่วนของข้าวต้มลูกโยนเนี่ยเป็นภูมิปัญญา อ่า ภูมิปัญญาท้องถิ่นของบรรพบุรุษไทยของเราเนาะ เขานิยม อ่า ทำขึ้นมาเพื่ออะไร อ่า เพื่อรับประทานกันในครอบครัวหรือว่า อ่า ในครัวเรือน ซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีขาย อ่า ทำเป็นขายได้ด้วย อ่า นอกจากนั้นก็ยังนิยม อ่า นำไปทำบุญถวายพระ อ่า หรือใช้ในงานบุญเทศกาลต่างๆก็อย่างเช่นอ่า
และใช้ ใช้ในงานบุญงานเทศกาลต่างๆเช่นวันออกพรรษา
งานออกพรรษา อ่า มีใครเคย อ่า เคยกิน มีใครเคยกินบ้าง
หนูไม่เคยเห็น
อืม
ขนมอะไรเหรอครับ
ขนมอ่าข้าวต้มลูกโยนไง
อ๋อ
เนี่ย นี่ไงที่คุณครูให้ดู
เคยได้แต่ไม่เคย
มันก็จะมีรูปร่างหน้าตาหลากหลายอย่างด้วยกันอ่า
อ๋อ เคยเห็นครับหนูเคยเห็นแต่แบบที่เขาใช้ใบตองมัด
แล้วแต่ใครจะออกแบบ อ่า
ผมเห็นแต่ผมไม่ได้กิน
ก็จะมีทั้งใช้แบบใบตอง ใช้แบบ อ่า ใบมะพร้าว อ่า แล้วแต่ท้องถิ่นเนาะ อ่า อันนี้ก็คือข้าวต้มลูกโยน
ผมชอบข้าวต้มมัด มันหนูไปงานครู
อ่ะ ทีนี้ ทีนี้เรามาดูใบงานของเรา อ่า
อู้
เร็วมากเลยได้ทำใบงานแล้ว
เร็วมากเลย
เดียวได้ทำใบงานแล้วเหรอ
อ่า เพราะว่าเรารู้แล้วไง
งานน่าจะยาก
เรารู้แล้วว่าใบใบของมันเนี่ยสามารถนำมาทำประโยชน์อะไรได้บ้างแล้ว
เดียวเอง
อ่า มันก็จะไม่ยากแล้ว คุณครูบอกแล้วว่าวันนี้ง่ายๆ อ่า เรารีแลกซ์รีแลกซ์
ง่ายจริงๆอะครู
สบายสบาย อ่า เรามาดูใบงานที่สิบกันเนาะ
เรียนกันไป
ใบงานที่สิบนะคะ เกี่ยวกับประโยชน์จากใบอ่อนของมะพร้าว อย่าลืมใส่ชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อย กรุณาอย่าให้คุณครูได้หาชื่อของนักเรียนนะว่าเฮ้ยอยู่ห้องไหน เออ บางคนเนี่ยคุณครูก็จะจำเห็นแค่ชื่อคุณครูก็จำได้แล้วว่าอยู่ห้องไหน แต่บางคนเนี่ยแบบ โอ้ คุณครูไม่คุ้นชื่อ คุณครูต้องเปิดหาทั้งแปดห้องเลย อ่ะ ต่อมาเรามาดูคำสั่งแรก อ่า คำสั่งแรกนะคะ ให้นักเรียนบอกประโยชน์จากใบอ่อนของมะพร้าว ซึ่งคุณครูมีมาให้สองด้านด้วยกันเนาะ ด้านแรกก็คือด้านฝีมือ ด้านงานฝีมือ ใบมะพร้าวอ่อนเนี่ยสามารถเอาไปทำงานฝีมืออะไรได้บ้าง
ครูหนูคิดออกแล้ว
คิดออกแล้วใช่ไหม เราเรียนไปเมื่อกี้เนี่ยคุณครูบอกว่าอะไรที่คุณครูพูดไป ทุกอันเป็นงานฝีมือใช่
โมบายปลาตะเพียนโมบายปลาตะ
ทั้งหมดเลย
ปลาตะเพียน
อ่า นักเรียนว่ามีอะไรบ้าง นักเรียนก็ใส่มาเลย อ่า ใบมะพร้าวอ่อนเนี่ย งานฝีมือมีอะไรบ้าง ใส่มา เอาด้านที่สองทีนี้ ในส่วนของด้านที่สองนี่ก็คือ ด้านส่วนประกอบอาหาร สามารถเอาไปทำอะไรได้บ้างเกี่ยวกับอาหาร
เอาไว้ห่อขนม
อ่า เราก็ใส่ลงไป นี่แค่นี้แหละ ต่อมาคำสั่งที่สองอ่าคำสั่งที่สองเนาะ
แต่งประโยค
จากภาพให้นักเรียนแต่งประโยคตามภาพ
จากภาพมาสามประโยค
อ่า มาสามประโยคด้วยกันอ่าคุณครูใส่มาให้เยอะ เยอะบรรทัดเฉยๆ แต่ว่าให้แต่งกี่ประโยค แค่สามประโยค
ประโย
ซึ่ง
ชน์
นักเรียน
หนูอยากแต่งห้าประโยค
เอ้าได้ ใครจะแต่งห้าเดี๋ยวคุณครูมีคะแนนพิเศษให้ เออ โอเคเปล่า
แต่งมาก
อ่ะ
มากกว่าสาม
เราก็จะดูรูปก่อน
คะแนน เหรอ
อ่ะ เรามาพูดถึงรูปมันก่อน อ่ะ รูปมันมี มันมี
ห้าประโยคโรงเรียนแต่งร่วมกันหรือว่าแต่งคนละอัน
มันมีใคร มันมีเด็กผู้ชายใช่ไหม มีเด็กผู้ชายคนนึงนั่งดูดมะพร้าว แล้วก็มีต้นมะพร้าว อยู่บนไหน อยู่บนเกาะ แล้วก็มีอะไรข้างหลัง มีเรือ อ่า เนี่ย อันนี้คือภาพเขาให้มา
แต่งประโยคเก่ง
แล้วก็นำภาพดูภาพแล้วก็เอามาแต่งประโยค อ่า ให้แต่งสามประโยค ใครจะแต่งห้าก็ได้ คุณครูไม่ว่า แต่ใครแต่งน้อยกว่าสาม
จะแต่งสิบก็ได้
คุณครูจะว่า โอเคป่ะ อ่ะ พร้อมทำหรือยัง พร้อมทำงานหรือยัง อ่า พร้อมแล้วเดี๋ยวคุณครูจะส่งลิงก์ให้เลยนะ โอเคนะ เดี๋ยวเรารับลิงก์เลยนะ